มีรักไว้ที่ใจ มันก็เหมือนไฟ ร้อนเล่า เดี๋ยวเจอรักสามเศร้า เหมือนไฟของเตา ยิ่งสายสอง เจอบ่อยครั้ง ผิดหวังไม่อยากจะลอง มีทุกข์มากมายกายกอง ปวดสมองหัวใจลอยลอย ฉันเห็นก็คือสวมรอย ฉันเห็นก็คือสวมรอย ใจลอยคือไม่เคยลอง เคยลองเจ็บปวดรวดร้าวมาแล้วที่ไม่ซ้ำ อยู่กันอยู่กันในนอนในก็ไม่ซ้ำ ทุกอย่างทุกวันไม่คิดถึงกันไม่เป็นนกน้อย ไม่เป็นนกน้อยในกอไผ่ ความรักฉัน ฉันผ่านเข้าวัดป่าแล้ว ห่วงปานดวงแก้ว แต่แล้วก็ต้องผ่านไป ของหญิงชายผู้นั้นที่เขาขาดใจ ทุกวันฉันไม่มีใคร เป็นนายบังคับบัญชา ไปใส่เอวไปด่า ไปใส่เอวไปด่า ไปห้องไปเกิดไปเก่า พ่อเราก็ไม่รักต้มเรา โอ้พ่อแล้วกามันร้อนหล่อนละคำว่าใจเอากันไปไม่อยากจะรู้ สตรีนั้นคือศัตรูที่จะอยู่เป็นเสรี แต่ใจสมองไม่มีทุกวันทุกวีทำมาหากิน จะแม่พื้นพื้นดินให้เป็นพื้นดินทอง ไม่บอกหัวใจเป็นอิสระ ชายคนนี้นั้น เบื้องหลังขี้กากเต็มเพียน จะเมาแฟนก็ยังมองโลกแง่ดี หัวใจไม่มีราศีเหมือนกับผู้หญิงบางคน อดทนเพียงอย่างไร อดทนเพียงอย่างไร หัวใจเคยชอบผู้อื่น คนคืนมีอดีตคนอื่น เพื่อที่ที่ว่ามีกรณีครับผม ต้องเดินเล่นนอนใจบ่ได้ นอนเลี้ยแผลใจ นอนเลี้ยแผลใจ ให้มันอ้ำอ้ำ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ ลูกเสดิร์ดบัดจบแล้วคือคักเลยว่ะ
มักตอนเดียวตอนจบ
ล่ำมากินอยู่หม่องเดียวเลย
หม่องเลียน่ะ
หม่อง เออ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
ขอบคุณครับช่วงรายการแมวล่าพาเพลินพาพี่น้อง
ครับ ครับผม
เรียกน้ำย่อยไป
เอิดพี่เอิดน้อง
พ่อพี่น้องเอิญพี่เอิญน้องเข้ามาเด้อบัดนี้นี่เด้อนะครับเข้าสู่ภายในนับจากนาทีนี้เป็นต้นไป
ครับผม
กสิภาพี่น้องมวลสืนเงาๆ
พวกหมอลำคือมดแดงสิออกจากห้างนี่เด็
จังไหนจังหวางสันพอ
ว่ากันว่า
มันหลาย
เอามาซองปากกระบอกเข้าไป
สิมีไปหอดเวลาพี่น้องสิมาไปสดิ
เอา พูดดิมาดิ
ความหมายคือมาซองเบิงพี่น้องสิมาเบิงเฮาบอ
มา เออโอ้ยมา
เปิดการเปิดงานไหมเด้
แม่น
บ่มาจังได
เมื่อคืนนี้ห้องแสดงอยู่ทางลังสิตครับ
ร้านกินซ่ารังสิต
พี่น้องมากเป็นกำลังใจกันอย่างเนื่องแน่น
มืออื่นเบิงบ่จูใจมืออื่นพี่น้องนำไปที่
มื่นรวยทรัพย์
ลานตลาดรวยทรัพย์
บางพี
ครับ
บางพลีแล้วก็บางพลีเราก็สิเลื่อยไปทาง
ตะวันนา
ตะวันนา บางกะปิ
แม่น
แล้วอยู่หลังเดอะมอลล์แล้วก็มือนี่อยู่นี่
โบไก่ก็มาใกล้ๆบอวิน
บอวินนี่ บ่ไก่บ่ไก่เนาะวันนี้และก็789 Entertainment
ครับผม
เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกะทิสดแท้ 100% ตราอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกกรีนไบโอทรีทเมนต์ครีมบำรุงเส้นผมครับที่มียอดขายสูงสุดถึง2 ล้าน200 ล้าน 2นี่ยอดขายดีที่สุดจังพอแหลมสิใส่ขึ้นมาปุ๊บผมดกดำปั๊บเลยเด้ บำรุงทั้งก่อนและหลังงั้นว่า
บ่ได้ใส่น้ำม่วงคือเก่าดิ
อันนั้นของเจ้าหรอก
อันนั้นของเจ้าอันเก่าล็อกใส่บางนี้เด้อ
เนี่ย
ทรีทเมนต์นี่
เนี่ย
กรีนไบโอ
กรีนไบโอ
ดีอันนี้ใส่เห็นว่าลูกๆคอยใส่สุปูสุคนเนี่ยผมดมดำผม้ดกดำเหรอ
มีหลายๆ โอ ยผมดกดกไร ผมดกดำ
ใส่เดี๋ยวเขาลงไปเขาใส่ลองเบิง
แล้วสิลอง มาใส่ลองเบิ่ง
ส่งมาความสุขบนเวทีกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
แต่คนสวยๆ พี่น้องแต่คนสวยๆผมดกดำ แต่คนสวยๆรอๆ
เดินทางมาถึงนาวินนาโล
เนี่ย
เสียบบัตรจับตั๋ว เข้าชมการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในครั้งแรกเราจะนำเสนอในรูปแบบลำเพิ่นต่อกลอน
มีแผนกคอสตูม
ศิลปินชาวเพชรศรีอุทัย
วันนี้มาในรูปแบบ หัวหน้าคอนวอย
<laughs> มาในรูปแบบหัวหน้าคอนวอย
ในรูปแบบคอนวอย
มาดูพอหยุดนุ่งยิงยังกันนุ่งได้เหมือนว่าตาเศร้าได้พี่น้อง
เอา มัน
อันนี้พ่อแหลมพ่อ
เฮ้ย
หมานบ่พ่อ
มานบ่
หมานบ่
พอได้ครับประตูนี่แต่ใบ บักเขียวเขียว เดี๋ยวขึ้นไปถามต้นไม้มันได้สุก
เดี๋ยวมันก็สุกดอก
เดี๋ยวมันก็สุก
เออ
บ่สุก
โลกนี้นะ
บ่ได้อันนั้นอยู่ ข้าวก๋วยเตี๋ยว
เอา นี่ ถามเบิ่งว่าหมานบ่
ว่าเราย่างเขาออก
อันนี้สุก อันนี้สุก
เออ มันคือได้หน่วยสุกให้แบบ
อันนี้มันก็ใกล้จะสุกแล้วเนี่ย เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว กำลังเริ่ม สุกพอดี การจะแม่เกียร์ได้ไหมวันนี้ มาแล้ว ลงบ้านได้แล้ว สาวท่านมาจีเด้อ ก็แปลกเด้อเนาะ มากรุงเทพฯ 3 มื้อแล้ว
เป็นไง
ฝนบ่มี
ฝนบ่มี
เออ บ่มี แต่ว่าเดี๋ยวนี้อยู่บ้านนั่น นำคู่ขาด ออกจากบ้านมา ท่อนมันไปอยู่บุญเหมือน
ท่องคาถาเลยเด้
เออ
โอมมีงูยิงเพียง ท่องคาถาแล้ว
แต่เงินพอเฮาหนีลงมา เฮาหนีลงมาฝนหนักอยู่บ้าน 2 มื้อแล้วเด้ น้ำท่วมท่วมท่วมหนักหมดเลย แต่เฮาไปอยู่นี่ 3 มื้อ ฝนทันได้ตกจักมื้อ
เขาออกปลากันไปแต่
ว้าย มัน
ปลาอะไร ฮะ
มันน้ำห้วยก็อะไรมันยัง
หลายเหรอ ของผมเลย ของผมลึกกว่าเราแปะท่วมเลยเนี่ย
เขาเอาปลาสะพานแต่
มองไปยังไงไปเล่นบั้งไฟ ท่วมมาบ่ได้ ห่วย ท่วมห่วย เดี๋ยวนี้ท่วมมากก็ตกอีกแล้วนี่
ใส่
แสดงว่าดวงดีนะเนี่ย
เออ
อยู่ทางอีสานบ้านเฮา
แม่น
ฝนเดี๋ยวนี้พี่น้อง ให้อยู่พุ่นละ เดี๋ยวให้ลูก
เฮากลับขึ้นไปวันที่ 30 ก่อน
จังลงมา จังลงมาเด้อ ไปจอบลูกสาวก็บ่เห็นจักเที่ย
เออ
ค่อยไปจอบสามสี่เที่ย
อยู่ซองไหนซองนี้
หน้างาน กับหม่องรถจอด ก็บ่เห็น
มื้อนี้นะ
แต่ที่ไปจอบลูกสาวก็บ่ทันได้มาพี่น้อง ไปจอบตั้งมาสามสี่เที่ย ก็บ่เห็น ยังบ่ทันมาอยู่ เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่
คือสิบ่มีฝนดอกติมื้อนี้เนาะ
สำหรับคลิปนี้ โอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง ฝนบ่มีเนาะพี่น้อง สำบายดีพี่น้อง